พระเจ้าสัญญาไว้แล้วว่า พระองค์จะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดของเรา คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ความสุขสบายในชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ สอง ในพระนิเวศของพระบิดา เรามีที่อยู่มากมาย ถ้าไม่มีเราคงบอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่าน
นี่คือคำสอนสุดท้ายของพระเยซูที่ให้ไว้กับเหล่าสาวกก่อนการตรึงกางเขน พระเยซูต้องการเตรียมพวกเขาให้พร้อมสำหรับการทดสอบความเชื่อครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ทำไมพระองค์จึงกล่าวถึงการจัดเตรียมที่อยู่บนสวรรค์ นั่นก็เพราะพระองค์ต้องการปลอบประโลมใจ และช่วยให้เขาเห็นถึงภาพของสิ่งที่จะได้รับบนสวรรค์ ในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบแปด อาจารย์เปาโลบอกให้ผู้เชื่อปลอบใจซึ่งกันและกันด้วยพระวจนะว่า เราจะถูกรับขึ้นไปพบพระองค์ในฟ้าอากาศ ท่านได้กล่าวไว้อีกครั้งว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบัน ไม่ควรจะเอาไปเปรียบกับศักดิ์ศรีซึ่งจะเผยให้แก่เราในอนาคต ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่แปด ข้อสิบแปด ความเชื่อที่ว่าในวันหนึ่งการทดลองทั้งหลายที่เราเผชิญนั้นจะไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป เป็นสิ่งที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจของเราในทุกวันนี้ การตระหนักถึงการได้อยู่ร่วมกับพระเจ้าในชีวิตนิรันดร์นั้น ช่วยให้เราตอบสนองปัญหาต่างๆที่เราเผชิญอยู่ด้วยท่าทีที่เหมาะสม การหวาดกลัวปัญหาและการยอมแพ้นั้นเป็นเรื่องง่าย แต่สำหรับเราผู้ซึ่งบังเกิดใหม่แล้วนั้น หากสถานการณ์เลวร้ายลง เราก็ยังมีความหวัง เพราะพระเจ้าสัญญาไว้แล้วว่า พระองค์จะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดของเรา และทรงจัดเตรียมที่อยู่ให้กับเราบนสวรรค์ ซึ่งความเศร้าโศกและการคร่ำครวญนั้นจะสูญหายไป ความเชื่อนี้ช่วยเราจากความสิ้นหวัง และหนุนน้ำใจให้เรารักษาความเชื่อไว้อย่างเข้มแข็ง บนสวรรค์นั้นมีที่ซึ่งพระเยซูได้ทรงจัดเตรียมไว้อย่างเจาะจงสำหรับเราแต่ละคน และสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้สวรรค์นั้นเป็นสวรรค์ คือการที่เราได้อยู่ร่วมกับพระเจ้าตลอดไป ถึงแม้ว่าโลกนี้จะมีสิ่งดีงามมากมายให้เราเห็นหรือให้เราทำ แต่แน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถเทียบได้เลยกับการได้อยู่กับพระองค์ที่รักเรา และยอมสละได้แม้ชีวิตให้กับเรา
ความทุกข์ลำบากเล็กๆน้อยๆที่เราเผชิญอยู่บนโลกนี้ ไม่อาจเอาไปเปรียบกับศักดิ์ศรีซึ่งให้แก่เราในอนาคตบนแผ่นดินสวรรค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมของพระเจ้าบนสวรรค์ ลูกมีความหวังและกำลังใจในการเผชิญความทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆบนโลกนี้ เพราะรู้ว่าวันหนึ่งลูกจะได้ไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน